เชิญลงทะเบียน Health Link เชื่อมข้อมูลประวัติการรักษา รู้หรือไม่ว่า วันนี้คุณสามารถลงทะเบียน Health Link เพื่อเชื่อมข้อมูลประวัติการรักษาได้แล้วค่ะ เพื่อเป็นการช่วยให้แพทย์ดูประวัติการรักษาได้ โดยที่ไม่ต้องไปขอข้อมูลจากโรงพยาบาลเดิม ลดการจ่ายยาหรือตรวจแลบซ้ำซ้อน โดยผู้ป่วยสามารถดูประวัติการรักษาของตัวเองได้แล้ว โดยมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง หรือที่แอปพลิเคชันไทยดี สอง เลือกสถานพยาบาลที่ต้องการให้เข้าถึงข้อมูลสุขภาพ สาม ยืนยันตัวตนที่สถานพยาบาล โดยใช้บัตรประจำตัวประชาชน และ สี่ เริ่มใช้งาน Health Link และให้ความยินยอมเพื่อให้แพทย์เข้าถึงประวัติสุขภาพ และส่งต่อข้อมูลได้ ทั้งนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฟรี เพราะสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือสิทธิเพื่อคนไทยตั้งแต่แรกเกิดและตลอดช่วงชีวิตให้มีคุณภาพและทั่วถึง